มาถึงช่วงจำอวดหน้าม่าน วันนี้เสียงปรบมือดังๆให้กับวันเกิดพ่อกำนันน้อย
วันเกิดกำนัน อื ม เอ้ย วันนี้วันเกิดเชียนอกำนัน เชิญทุกท่านก็ไม่ต้องเกรงใจ ถอดรองเท้าไว้หน้าบ้าน นี่บ้านกำนันนะไม่ต้องกลัวหาย วันนั้นไปทำบุญนะที่บ้านโน้น ฉันก็โดนขโมยรองเท้าไป ขากลับเลยคว้ามาสองคู่ ไม่รู้ว่ารองเท้าใครไม่ได้ตั้งใจเอาของเขาหรอกพี่ แต่พอดีมันใส่ได้ นี่ถ้าหิวนะครับเชิญรับประทาน อาหารมีมากมายมีต้มยำปลาช่อนแกงบอนผัดหมี่ปลาดุกชูชีแกงกะหรี่ไก่ น้ำพริกปลาทูหูฉลามละมีกุ้งก้ามกามทอดมันก็ปลากายมียำวุ้นเส้นละมีเย็นวุ้นซ้ำมียำหอยลำละมียำหอยลายโอ้โห
เอ้ย เออเงเออเออ สวัสดีครับสวัสดี
เอ อ
ที่นี่บ้านงานใช่ไหม
เออที่นี่งานกำนัน
โถไม่น่าอายุสั้นรีบตายเอ้ยรีบตายก็เคยเห็นหน้าอยู่แมปแมป
เอาเฮ้ย
โดนปืนแก๊ปเข้ากกหูซ้าย
เฮ้ย งานนี้งานวันเกิด
อ๋อ วันเกิดนึกว่าวันตายขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ เออ
นี่ท่านโปรดจงให้อภัย
เออ
ไม่ทันอ่านการ์ดมัวแต่เมา
ใครเอาไปให้เล่า
อ๋อเก็บได้
งั้นขอเชิญข้างในไปกินข้าว
แต่ผมอยากกินเหล้าข้าวเมื่อไหร่ก็ได้
งานนี้ไม่ได้เลี้ยงเรา
อ่ะแล้วถ้ากินข้าวเมาได้ไหม
หยุดกินเหล้ากินข้าวเสียบ้าง
เฮ้ยกินข้าวเดี๋ยวสั่งเสียดาย
งั้นก็กลับ บ้านก่อน
เงาจะมาอวยพรให้รีบกลับทำไม
เอาไว้พร
เออ พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรได้มา
โอ้
เอ้า
ย มัน ไม่ใช่พรอย่างนั้นแกอวยพรให้ฉันวันเกิดกำนันไง
อ๋อไปเหนือมาใต้ให้ไปได้ตลอดถ้าถึงคราวรอดอย่าให้ปลอดภัย ถ้าหากกำนันจะเดินข้ามถนนถ้ารถจะชนก็ขอให้แค่ปางตาย
เฮ้ย
อะไร
ยังไงเนี่ยเออเอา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 
นมมือที่นมมือนั่นรับพอที่คนอวยพรนะเนี่ยเอ้ยนี่ถ้าหากใครคิดแล้วจะฆ่ากำนันสาธุขอให้มันฆ่าได้ง่ายๆอะไรล่ะ
เออเอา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  เออ เอา โอ้ย
ถ้าหากกำนันจะกินปลาหมอขอให้กลางติดคอแล้วกำนันตาย
โอ้ยทำไมอวยพรอย่างนี้ ไปจากที่นี่ออกจากบ้านไป
เอาจะให้ไปไหน
ตามใจก็แล้วกัน
ถ้าตามใจฉันฉันก็ไม่ไป
โอ้ย
เอิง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 เอย
เออเออ
เอย สวัสดีครับกำนัน ถามหน่อยว่าฉันเพิ่งมาใช่ไหม
เออเพิ่งมา
สาจะมาอวยพรนะ
ต้องขอโท ษที
ไล่แขกผู้มีเกียรติ
วันนี้มาสาย ออกจากบ้านไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
อ๋อหลับออกจากบ้านไม่ได้
แต่จะมาอวยพรนี่มันไล่แขกผู้มีเกียรติ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ อะไรอ่ะ
งานมาเกิดลูกกำนันแล้วอย่าอย่าสัวกันเลย
อย่าสัวเฮ้ย
งานลุงกำนันเฮ้ยหัวคนกับฝรั่งหมดแล้ว
โอ้แรง
นอนหลับอยู่ที่บ้านนะ
สาม งานวันเกิดไม่ให้เข้าบ้าน
ดันฝันว่าหลับไป
อ๋อ
ไล่กันได้ไง
แต่มาวันนี้นะ ผมจะมาอวยพรให้
ไม่น่าอวยพรแล้วงานนี้
ไม่เป็น
ไล่กันไม่เข้าตา
เอ้
อะไรนักหนา
ย นั่งแล้วอยู่เฉยๆ
เอ้าถ้าอยู่เฉยๆมันก็คนตาย
เอ๊ะนี่ก็เถียงไม่เข้าท่า
โอ้ยเถียงที่ไหนล่ะพูดมาก็พูดไป
นั่น
วันนี้จะมาอวยพรให้
โอ้ยไม่น่าอวยพรนะ
ให้กำนันอายุมั่นขวัญยืนจะหลับจะตื่นสดชื่นแจ่มใส
สาธุ
ให้คุณพระปกป้องคุ้มครองรักษาเดินทางไปมาละขอให้ปลอดภัย
สาธุ
อยู่ดีให้มีแรง
เดี๋ยวเมียมันก็แทง
เมียแทงตาย
ใครควรบอกนะเดี๋ยวดูแลให้
ขอให้สมองปลอดโปร่ง
เดี๋ยวก็ตายโหง
ตายโหงไวๆ
เอ๊ะ
แขกแขกผู้มีเกียรติ
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นนั่น
โอ้ยรู้แล้วว่าไอ้นั่นน่ะเราอย่าไปฟังมันสิ
ถ้าไม่เก็บการ์ดได้ไม่มาหรอก
ให้อยู่ดีกินดีแล้วไม่มีขาด
เดี๋ยวก็เป็นอัมพาต
แล้วก็เดินไม่ได้ ไอ้นั่นน่ะดูไอ้นั่น
เออไอ้นั่นรู้แล้ว ตั้งสติฮะ
คนอะไรเรียกกินข้าวยังไม่เรียกกิน
ขอให้กำนันมีเงินเป็นพันล้าน
เดี๋ยวก็โดนงัดบ้าน
แถมยังไฟไหม้อีก
โอ้ย
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น
เออฮะ
ไอ้นั่นนะ
ไอ้นี่แหละ มันแค่งัดบ้านแกไฟไหม้เลย
เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
โอ้ยแหม ไม่ต้องไปน้ำคุณคุณ
เอาคนนะคุณไม่ใช่ปลาไหล
เออ เอาละเอาละเลิกอวยพร
ไง
ยิ่งแกอวยพรนะฉันก็ยิ่งตายถ้าจะจัดวันเกิดนะพี่น้องอย่าให้ไอ้สองคนไป เอชา เอชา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 หน่อยแม่
เป็นจริงๆเลย
โอ้
ดูเฮ้ ไอ้ ไอ้ขี้เมานี่
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไร พูดอะไร
พอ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  ตั้งสติตั้งสติไม่เอาไม่เอา กินเหล้าจะแผลงานมงคลนี่มันกินเหล้าทำไม
ไปทางนี้
เหล้า
ไม่เอา
เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนหมดแล้ว
ใส่เมารถมาเนี่ย
เออ
อ้าว
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพ่อกำนัน
งานวันเกิดเรา
ก็ให้ละให้เว้นนะ
ให้ละให้เว้นกัน
คือคือบทเรียนวันนี้คือว่า งานเลี้ยงแบบนี้อย่าสับสนว่าวันเกิดไม่ใช่วันตาย
บางทีคนเมา
ไม่ แล้วก็ โอ้แปลกว่าฝรั่งแพ้งอก
วันนี้คุณมาช่วยลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ